สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่มีค่าที่สุดในร่างกายของคนเราไม่ใช่รูปร่างหน้าตาที่สง่างาม ไม่ใช่ผิวพรรณที่เต่งตึงสดใส เพราะสิ่งเหล่านี้ย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดในร่างกายและเป็นที่สุดของชีวิตคือ ศูนย์กลางกายกลางท้อง อยู่เหนือสะดือขึ้นไปประมาณสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของใจและเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานบริสุทธิ์ในตัวมนุษย์ ที่สามารถนำมาใช้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ใครก็ตามที่สามารถนั่งสมาธิจนใจหยุดนิ่งสนิทอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้ตลอดเวลา ใจของเขาก็จะจรดอยู่ในแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลาเช่นกัน ทำให้ใจมีแรงดึงดูดอย่างมหาศาล ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีที่บริสุทธิ์เข้ามาในชีวิต ใจจะมีฤทธิ์นึกคิดสิ่งใดก็ได้ดังใจปรารถนา และเป็นใจที่มีมหากรุณา ไม่มีจิตคิดร้ายต่อผู้ใดเลย มีแต่จะคอยคิดช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เสมอ แต่เพราะใจของคนยังมีกิเลสคอยครอบงำ คอยเหนี่ยวรั้งใจมิให้เข้าศูนย์กลางกายได้ง่าย เราจึงต้องมีวิธีการตะล่อมใจอย่างนุ่มนวล ด้วยการนั่งสมาธิค่อยๆนำใจมาวางไว้กลางท้องอย่างเบาๆ ควบคู่ไปกับการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ขจัดมลทินกายและใจไปพร้อมกัน ขจัดสิ่งที่ขัดขวางเหนี่ยวรั้งใจให้มากที่สุด หมั่นนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอทุกวัน เพื่อให้ใจที่เตลิดท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง ได้กลับมาคุ้นเคยกับศูนย์กลางกาย เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายกลางท้อง ชั่วโมงหยุดนิ่งของใจก็จะเพิ่มมากขึ้น จากที่ใจเคยหยุดนิ่งได้เพียง สองสาม นาที ก็กลับกลายเป็นสิบนาที หรือนานเป็นชั่วโมง ขอเพียงเราอย่าท้อถอย ให้มันนั่งสมาธิ สะสมชั่วโมงหยุดนิ่งของใจไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง ใจจะใสสว่าง แล้วเราจะค้นพบศูนย์กลางกาย สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของมนุษยชาติ ค้นพบว่าความลี้ลับของโลกและชีวิตไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เพราะเราจะรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยตนเอง โดยปราศจากความลังเลสงสัย สวัสดีครับ